สำหรับนักข่าวพลเมืองวันนี้มีเรื่องราวของชาวบ้านกะเหรี่ยงที่อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ที่อยู่ร่วมกับพื้นที่ป่ามานานนะคะขณะนี้กำลังร่วมกันจัดทำทะเบียนประวัติของป่าและการอยู่ร่วมกับป่านะคะโดยหวังว่าจะเป็นเอกสารเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าชุมชนกะเหรี่ยงไม่ได้บุกรุกพื้นที่ป่าเพิ่มเติม ติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ที่กลุ่มชาวบ้านคนธรรมดาจะถือเครื่องมือ GPS เดินวัดเขตแนวที่ดินทำกินที่อยู่อาศัย เพื่อทำเป็นข้อมูลว่าพวกเขาใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจริง ๆ แต่สำหรับชาวบ้านปกากยอที่ตำบลสะเมิงใต้อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ นี่คือความจำเป็นที่ทะเบียนประวัติการใช้ที่ดิน จะเป็นเอกสารสำคัญของพวกเขา
คือหมู่บ้านเราอยู่ในเขตป่านะแม้แต่ข้อมูลที่ทำกิน ที่จะปรากฏมาเป็นเอกสารหลักฐานอะไรก็ไม่มี ทีนี้เราก็ไปได้ตัวอย่างมาจากตำบลอื่นๆที่พอเขาไปทำ วิธีการจับพิกัดแล้วเขาไปที่อำเภอเขาก็ไปยื่นได้ง่าย มันก็ไปขอได้ว่าแปลงไหนอยู่พิกัดอะไรขอพื้นที่เท่าไหร่ สามารถอธิบายว่าที่ทำกินเราอยู่ที่ไหนเหมือนกับรูปแปลงที่ดินที่เขามีโฉนดนั่นแหละ มีจุดพิกัดแต่ละมุมชัดเจน แล้วก็ กลางแปลงคือพิกัดอะไรก็ชัดเจน แล้วก็ มีชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนชัดเจน อยู่ในเขตป่าที่ไหนชัดเจน แต่ว่ามันไม่ได้ถูกกระบวนการจากรัฐมาวัดให้ แต่เนี่ยชาวบ้านประชาคมแล้วก็ออกกะเอง
กว่าจะได้ทะเบียนประวัติการใช้ที่ดินที่เห็นอยู่นี้ ใช้เวลากว่า 3 ปีเลยครับ ตั้งแต่การระดมทุนด้วยการขายข้าวนำเงินที่ได้มาไปซื้อเครื่อง GPS แล้วออกเดินสำรวจ จับพิกัด จัดทำข้อมูลด้วยตัวเอง จนได้ออกมาเป็นเอกสารฉบับนี้ครับ
เราได้ข้อมูล ชุดหนึ่งแล้วเหมือนข้อมูลพื้นฐานเนาะ แล้วก็ที่จะขยายต่อเนี่ยเราก็จะได้ทาเรื่องป่าด้วยป่าที่เราทิ้งไว้ เมื่อก่อนเราเคยไปทาไร่ตรงนั้นแล้วก็เราไปพื้นที่ทางกีดัดเดอแล้วก็เดี๋ยวนี้มันคือไปป่าหมดแล้วเนาะ เราจะเก็บข้อมูลเหล่านั้น แล้วก็ให้มันได้โคทั่วแล้วก็ได้จะได้เสนอให้ เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยที่เข้าใจว่าโอ้เราไม่ใช่ เราทำไปเรื่อยไปเรื่อยนะเราทำมีขอบมีเขตแล้วก็มีที่เราที่จะแบบที่อนุรักษ์ ก็มีอ่ะ
เอกสารแผ่นนั้นมันไม่ใช่โฉนด มันเป็นแค่ก้าวแรกของชาวบ้าน ที่เคลื่อนไหวนะคะ ที่เมื่อกี้อาจารย์บอกมันมี 19 ตอนนี้ชาวบ้านทำไปได้แค่ 1-2 ก้าว มันยังต้องก้าวเดินต่อ แต่อยู่ที่ว่าจังหวะก้าวต่อไป เพื่อที่จะใช้ข้อมูลตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ เพราะชาวบ้านเนี่ยได้ลงทุนลงแรงไปแล้ว เราจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลเหล่านี้อย่างไร มันอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายในปี 2 ปีนี้ แต่ถ้ามันอาศัย องคาพยพหลายๆส่วนเนาะเข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนหนุนเสริมชาวบ้าน อาจารย์เชื่อว่ามันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ
ถึงแม้เอกสารฉบับนี้ไม่ใช่โฉนด เป็นแค่การบอกว่าที่อยู่อาศัย และที่อยู่ทำกินปัจจุบันอยู่ตรงไหน ไม่มีผลทางกฎหมายใดๆ แต่กลับกันเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทางราชการ ที่สามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลพื้นฐาน ในการบริหารจัดการที่ดิน และที่ทำกินของชาวบ้าน รวมไปถึงการนำข้อมูลไปประกอบแผนบริหารจัดการป่าในพื้นที่อีกด้วยครับ